สวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ วันนี้จะพามารีวิวนะครับ เจ้าทศกัณฐ์ ของเสี่ยท๊อปหกล้อไฮโซนะครับ หรือว่าของพี่ท๊อปแท๊ปนะครับ เดี๋ยวพา ท่านผู้ชมไปชมเลย นะครับ โอ้ รถสวยนะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นยางก้าวครับ เจ้ายักษ์ นะครับ เจ้ายักษ์ ทศกัณฐ์ นะครับ ทศกัณฐ์ก็ย่อมาจากเจ้ายักษ์เนาะ คอกกันหมานะตะเลดสวยงามมากนะครับเนี่ย อืมดูถังน้ำมันอ่ะสองร้อยลิตร ถังใหญ่ๆ จุๆไปเลยคันเนี้ย เมื่อวัน วันไหนอ่ะ วันศุกร์เรามาเราไม่เจอพี่ท็อปนะครับ เพราะว่าพี่ท็อป เอาเจ้าทศกัณฐ์ไป ทำไฟที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เนี่ยไปทำราวไฟในตัวนี้แหละ เห็นไหม แต่ยังไม่ได้ใส่ไฟนั่นน่ะ ข้างบนน่ะ เห็นไหมไอชุบ โครเมียมอ่ะสแตนเลสอ่ะ นะครับ โอ้ คันนั้นเตรียมส่งนะครับ เตรียมส่งอู่จูเนียร์นะ เห็นพี่ท็อปชวนอยู่ว่าไปอู่จูเนียร์ไหม นะครับ แต่เรากลัว กลัวที่จะ ไป อะไรนะ ไปยืนยันตัวตนใช่ไหม เพราะว่าเราเป็นคนจน ไปยืนยันตัวตนบัตร สวัสดิการนะครับ เดี๋ยววันนี้เราว่างเราก็จะไป นะครับ ไปทำให้มันเสร็จ นะครับ พอเราได้มาเราก็ทำให้มันเสร็จเนาะ อืม สำหรับบัตรสวัสดิการ สวยไหมคันนี้ แกไปทำราวไฟด้านบนมานะครับ วันอาทิตย์หน้าจะได้มาใส่ไฟช่วยนะ ถ้าไม่ติดงานอะไร <laughs> โอ้รถเยอะ ทศกัณฐ์ โอ้ โน่ <laughs> น้ำยังไม่อาบครับ เราไม่ให้เข้ากล้อง <laughs> นี่ครับ วัน อ่าอาทิตย์ที่แล้วผมก็ขับไปทำท่อให้พี่ท็อปนะ เนี่ย ก็ได้มาเป็นแปดห้า สวยๆเลย พี่ท็อปเปลี่ยนแบตใหม่หรือยังเนี่ย ยังยังไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแบตใหม่ก็คงจะสวยนะเนี่ยแบต เป็นไงครับ บังฝุ่น นะครับบังฝุ่นเป็นท้องช้าง สวยงามมาก นะครับ จบครบที่เดียว ที่อู่อะไรนะพี่ท็อป อู่อย่างหน้าที่เขาไปไหม ไอ้ที่ว่าเขาไปเฮ็ดท่อไหมครับไอ้ บังฝุ่นไหม <laughs> ร้านที่อยู่ชุมพลนะครับ จำจำชื่อร้านไม่ได้ สวยงาม ดูความหล่อครับ หล่อจัดจ้านเลยโอ้ โน ตอนแรกไม่ไม่ได้มารีวิวนะครับเพราะว่า แวะอูจูเนียร์ก็ถ่ายผ่านๆ ทีนี้เราก็ แวะมาเล่นกับพี่ท็อปเราก็รีวิวไปเลย นะครับ อันนี้ อ่าเพ้นลายเพ้นสีพวกนี้พี่ท็อปน่าจะทำมาจากที่อู่ ทัดบ้านโป่งเพ้นนะครับ อยู่ที่บ้านโป่ง บู สวยงามมาก เอาไปล่องไป เอาไปล่องแลนไอ้ล่องดินลงไปโอ้ พี่ท็อปเอาไปลองใส่ดินมาแล้วนะครับนี่ หลักฐาน เอาไปเรียนซ้ายจ้ะ เอาไปเรียนซ้ายจ้ะ สวยงามมาก ดูลายด้านบนครับ สวยงามมีเลีย <laughs> เสร็จแล้วก็สวยครับ เจอแต่ตอนยังไม่เสร็จ อันนี้มีคนเอายังนี่พี่ท็อป มีคนเอายัง นี่แหละ
ผมจ่ายมันละแปดแสนแล้ว
โอ้
ลูกค้าเกาหลี
ลูกค้าจากเกาหลีครับ จ่ายตังมาแล้วแปดแสน คันนี้น่าจะเกือบล้าน น่าจะล้านหนึ่งนั่นแหละเนาะ สวยงามมาก ถือเป็นโอกาสดีครับที่ได้มารีวิว <laughs> เรามาเล่นแล้วก็ อ่ะรีวิว ให้ทุกคนดูหน่อย สักคลิป ส่วนไหน ที่อยู่กับเจ้าเบนเทนนี้ก็จะน่าจะเอาไปส่งนะครับ น่าจะไปส่งที่ อู่เสียจู นะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมมัน ว่าเป็นรุ่นไหน อ่าตัวนี้น่าจะเป็นในอะไรเนี่ย เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ นะครับ อ่ะ เรามา ชมเจ้าทศกัณฐ์กันต่อครับ สวยไหมถามใจเธอดูครับ ชอบแบบไหนแนวไหนก็ ทักแชทมาหาพี่พี่ท็อปนะครับ หรือว่าโทรได้เลยนะครับ ไปสอบหาเองนะครับ เบอร์โทร <laughs> ระแนงสามไม้นะครับ สมสมส่วนมากคันนี้ หัวก็ใหญ่กระบะก็ใหญ่นะครับ ใส่ยางเก้า เอาไปวิ่งในเมืองโอ้ย สะดวกสบายเลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็นเฟืองท้ายแปดน็อต นะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยแปดน็อต กระบอกดำก็ประมาณหกตัน ห้าตันหกตันเนี่ยประมาณนี้ กระปุก ถังไฮดรอลิก เนี่ย พี่ท็อปทำไอ้นี่ยึดใหม่หรือยังเห็นเห็นในคลิป มันสั่นๆนะ โอ้ทำใหม่แล้วเนี่ยเนี่ยยึดจากนี่มานี่นะครับ สวยงามมาก อันนี้ก็ยังไม่ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ เดี๋ยวให้ชมภายใน นะครับ ภายในแนว วี ไอ พี อ่ะ ดูอ่ะ สุดทุกคันครับ รถที่อู่พี่ท็อปเนี่ย ดูอ่ะ โอ้สวยแท้ว่ะ เหมือนรถใหม่อ่ะ เหมือนรถใหม่เลย ฝั่งนี้ก็จะย้อนแสงนิดนึงครับ ไม่ว่ากัน ผ้าใบ ท้องช้างสวยงามมาก ดูอ่ะ ใครอยากจะได้ แนวทางในการแต่งนะครับแนวการ ใส่ผ้าใบท้องช้างก็จะใส่ประมาณนี้เห็นไหม ก็จะยึดจากนู่นมา ครับแต่ว่าต้องทำท้ายให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนนะ ไอ้ไฟท้ายเนี่ยเห็นไหม นะครับ มันถึงจะทำได้ แต่ถ้าเป็นท้าย อย่างนั้นอ่ะ ยังทำไม่ได้มันก็ต้องทำทำใหม่ทำท้ายมาใหม่ นะครับ ในส่วนของหลังเก๋งนะครับหลังหัวก็ดูได้นะครับ เขาก็จะยึดอย่างนี้เลย ยึดกับไอ้ตัวเนี้ย บางโคลนเดิมของรถเนี่ย นะครับ ผ้าใบท้องช้าง นะครับใครชอบแนวนี้ก็ เอาไปเป็นแนวทางได้ นะครับ คลิปนี้พามารีวิวกันเต็มๆนะครับสำหรับเจ้าทศกัณฐ์ รถเยอะนะบ้านพี่ท็อปเนี่ย ยังมีอีกนะที่อยู่ในโกดัง <laughs> ในโกดังน่าจะเป็นเจ้าก้านกล้วยครับที่อยู่ ชอบมาก ชอบลายว่ะ ดูลายข้างบน เห็นไหม สวยงามอ่ะ เออ รอเลย เอาไปวิ่งแถว โคราชยางเก้า ต้องเอาไปวิ่งกับยางเก้า เจ้ายักษ์ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้กัน นะครับ บางคนก็เป็น มีเนียม ไอ้สแตนเลส ชุบชุบโครเมียมสแตนเลสพวกเนี้ยโอ้สวยงามมากดูเต้ารับแหนบดิ ใหญ่ ใหญ่มาก สวยงามครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับมารีวิวให้พี่น้อง ได้ชมกันแบบ จะๆนะครับได้ชมกันแบบจุกๆสะใจกันไปเลยนะครับสำหรับเจ้าทศกัณฐ์นะครับซึ่งพี่ท็อปยังไม่รีวิวนะเห็นแต่พี่ท็อปเขาถ่ายลง นะครับเราถือโอกาส ถือถือโอกาสดีอ่ะเรามาแอบรีวิวนะครับ ซึ่งพี่ท็อปก็อาบน้ำอยู่ นะครับ อ่ะใครชอบคลิปรีวิวเจ้าทศกัณฐ์ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่องริบสายมัน นะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ